จะดูบ้านทั้งทีต้องดูให้ครบ ดูให้ถึงวันนี้เกสเลยพาทุกคนมาดูที่โครงการ
วัน
ซิตี้เซนส์ วงแหวนลำลูกกา โครงการทาวน์โฮมที่เรียกได้ว่าทำถึงเขามีโปรฟรีส่วนกลาง
เพราะเขา
สิบ ปี เริ่มที่ สอง ล้านต้น จะหาความคุ้มแบบนี้ได้ที่ไหนอีก และอีกเรื่องที่ทำถึงเพราะเขาใส่ใจมากคือความแข็งแรง ที่เนี่ยเขาลงเสาเข็มเท่าตัวบ้านทั้งที่จอดรถและโซนซักล้างคือหายห่วงแน่นอน ส่วนดีไซน์ด้านในบ้านก็จะให้ความรู้สึกโปร่งโล่งอยู่สบายไม่อึดอัด ด้วยดีไซน์ ceiling สูงบวกกับพื้นที่เชื่อมต่อ living และ dining area ที่กว้างและมี space ใช้สอยเยอะมากทำให้บ้านนี้คือ mood ดีสุดๆ ส่วนพื้นที่รองรับครัวด้านหลังสามารถแต่งเป็นครัวสวยๆแบบในฝัน แล้วแบ่งพื้นที่เป็นโซนซักล้างได้เลย ส่วนตรงนี้คือไฮไลท์ของบ้านนี้เลย IT Corner เป็นมุมนั่งทำงาน work from home ใต้บันไดแบบเนี้ยคือเลิศจริง รู้สึกว่าทั้งสงบแล้วก็เป็นส่วนตัว แถมมีวิวนอกหน้าต่างให้มองแก้เบื่อ feel good สุดๆ ยอมใจคนดีไซน์มุมนี้มาก ขึ้นมาดูที่ชั้น สอง กัน ชั้นเนี้ยจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน Master Bedroom ของที่นี่มีความกว้างและรับแสงดีมาก คือเกดอะชอบห้องที่หน้าต่างเป็น full window แบบนี้สุดๆอะคือแค่ได้ตื่นมาเซลฟี่ในห้องสวยๆ กับแสงธรรมชาติก็คือพอแล้วอะส่วนห้องนอน
ส่วน
สอง และ สาม เนี่ยไซส์กำลังพอดีเลยนะ จะทำเป็นห้องทำงานหรือไว้เป็นห้องสำหรับ baby ตัวน้อยก็ดีทั้งคู่ และโครงการเนี้ยเรียกได้ว่ามาพร้อมกับสังคมส่วนตัวเพียง หกสิบหก ครอบครัว เกดว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ที่ชอบอยู่บ้าน slow life ไปทั้งวันแบบเกดมาก แต่วันไหนที่อยากไปนู่นนี่ก็ยังเดินทางสะดวก เพราะใกล้ทั้งจุดขึ้นลงทางด่วน สถานีรถไฟฟ้า และแหล่งอำนวยความสะดวกอะไรก็มีครบ เรียกว่าทำถึงทำเกินสุดๆ ใครสนใจลองติดต่อเข้าไปเยี่ยมชมโครงการอ่ะก็ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ